ข้อ 3 นายกและนางขอเป็นสามีภรรยากัน นายกไม่เป็นโรคฮีโมฟีเลียซึ่งเป็น X-linked gene disease แต่เป็นพาหะ cystic fibrosis ซึ่งเป็น autosomal recessive disease ส่วนนางขอเป็นฮีโมฟีเลียและเป็นพาหะ cystic fibrosis ข้อใดกล่าวผิดจากข้อความข้างต้นกไก่ พ่อของนางขอจะต้องเป็นฮีโมฟีเลียเหมือนนางขอ ขอไข่ ถ้านางขอไปแต่งงานใหม่กับสามีที่เป็นพาหะ cystic fibrosis เหมือนกัน แล้วโอกาสที่จะได้ลูกสาวที่ไม่เป็นโรคเป็น 75% คอควาย โอกาสที่สามีภรรยาคู่นี้จะได้ลูกที่เป็น cystic fibrosis เป็น 25% และงองูโอกาสที่สามีภรรยาคู่นี้จะได้ลูกที่เป็นฮีโมฟีเลียเป็น 50% ข้อนี้พิจารณาโจทย์กล่าวถึงโรค2โรคครับ คือฮีโมฟีเลียซึ่งเป็น X-linked gene disease ก็ผมขอให้เป็น X แล้วก็ H ใหญ่ครับ เป็นยีนเด่นคือไม่เป็นโรคนะครับ ส่วน X H เล็กก็คือเป็นยีนด้อยซึ่งเป็นโรคนะครับ ส่วน cystic fibrosis เป็นออโตโซมก็คือโครโมโซมร่างกาย ขอให้ A ใหญ่เป็นยีนเด่นนะครับ แล้วก็ A เล็กเป็นยีนด้อย นะครับ ก็ลองวาดแผนภาพพันธุประวัติดูก็ได้ครับ นายก นะครับ นายกไม่เป็นโรคฮีโมฟีเลีย แสดงว่าเขาจะต้องมี โครโมโซมเป็น X H ใหญ่แล้วก็ Y นะครับ ผู้ชายมี X กับ Y ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าไม่เป็นโรคแสดงว่ายีน X ตรงนี้ต้องเป็นยีนเด่นเลยครับ แต่ว่าเป็นพาหะของ cystic fibrosis เป็นพาหะแสดงว่ามียีนเด่น1ตัวยีนด้อย1ตัวนะครับ นี่คือนายก แต่งงานกับนางขอไข่ นางขอไข่บอกว่าเป็น ฮีโมฟีเลียนะครับ เป็นฮีโมฟีเลียแสดงว่านางขอไข่นี้จะต้องมี X H เล็ก2ตำแหน่งนะครับ เนื่องจากผู้หญิงมี X 2แท่งนะครับ แล้วก็เป็นพาหะของ cystic fibrosis เป็นพาหะแสดงว่ามียีนเด่น1ตำแหน่งยีนด้อย1ตำแหน่งนะครับ นี่คือนางขอไข่ มาดูตัวเลือกกันครับ ตัวเลือกกอไก่บอกว่าพ่อของนางขอจะต้องเป็นฮีโมฟีเลียเหมือนนางขอ ครับ ก็ลองไล่ขึ้นไปดูครับ นางขอก็จะมีพ่อ กับแม่ พิจารณาเฉพาะยีนฮีโมฟีเลียนะครับ ก็คือยีนบนโครโมโซม X นางขอเนี่ยมี X H เล็ก2แท่งดังนั้นจะต้องได้รับ X H เล็กมาจากทั้งพ่อและแม่ฝั่งละแท่งนั่นเองครับ ทั้งพ่อนะครับ ก็จะต้องมีโครโมโซม Y ใช่ไหมครับ มีโครโมโซม X กับ Y ดังนั้นพ่อเนี่ยจะต้องเป็นฮีโมฟีเลียนะครับ เพราะว่าเป็น X H เล็กแล้วก็ Y เป็นโรคทันทีนะครับ ดังนั้นพ่อของนางขอจะเป็นฮีโมฟีเลียเหมือนนางขอข้อนี้ถูกต้องครับ ข้อนี้ถามหาข้อที่ผิดนะครับ ดูตัวเลือกต่อไปครับ ตัวเลือกขอไข่ ขอไข่บอกว่าถ้านางขอไปแต่งงานใหม่กับสามีที่เป็นซิสติกไฟโบซิสเหมือนกัน โอกาสที่จะได้ลูกสาวไม่เป็นโรคเป็น 75% สมมุติแต่งงานใหม่กับ สามีที่เป็นพาหะซิสติกไฟโบซิสเป็นพาหะแสดงว่าเป็น A ใหญ่ A เล็ก ก็จะสนใจเฉพาะยีนซิสติกไฟโบซิสนะครับ ก็นำ A ใหญ่ A เล็กของนางขอมา cross กับ A ใหญ่ A เล็กของสามีใหม่นะครับ ก็จะได้โอกาสนะครับ ตรงนี้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ ตรงนี้เป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับ นี่เป็น A เล็ก A ใหญ่ก็ A เล็ก A เล็กนะครับ ก็จะพบว่า โอกาสที่จะได้ลูกที่ไม่เป็นโรคนะครับ ลูกที่ไม่เป็นโรคก็คือทั้งหมดนี้ครับ คือไม่เป็นโรคกับการเป็นพาหะคือถือว่าไม่เป็นโรคนะครับ นั้นโอกาสที่ลูกจะไม่เป็นโรค ก็คือ3ใน4นะครับ ส่วนอันนี้คือเป็นโรค แต่โจทย์ถามว่าโอกาสที่ได้ลูกสาวที่ไม่เป็นโรคนะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะได้ลูกชาย ก็เป็น1ใน2ลูกสาวเป็น1ใน2เท่ากันใช่ไหมครับ โอกาสที่จะได้เพศลูกเท่ากัน ดังนั้นโอกาสที่จะได้ลูกสาวแล้วไม่เป็นโรคเป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องกัน ดังนั้นโอกาสที่ได้ลูกสาวที่ไม่เป็นโรคก็ต้องใช้กฎการคูณครับ คือ1ใน2คูณด้วย3ใน4คือ3ใน8ซึ่งจะเท่ากับ 75ส่วน2%นะครับ ก็คือ 37.5% นะครับ ดังนั้น ข้อนี้จึงผิดนะครับ ไม่ใช่ 75% เนื่องจากว่าต้องมีลูกสาวด้วยนะครับ ข้อตอบข้อขอไข่ครับ เนื่องจากโจทย์ถามหาข้อที่ผิด มาดูข้ออื่นกันต่อครับ ข้อคอควายบอกว่าโอกาสที่สามีภรรยาคู่นี้จะได้ลูกที่เป็น cystic fibrosis เป็น 25% สามีภรรยาคู่นี้หมายถึงนายกกับนางขอนะครับ ถ้าดูโรคที่เป็น cystic fibrosis นายกกับนางขอเป็นพาหะทั้งคู่ ก็ถ้าเอามาคำนวณก็จะเสมือนเหมือนกันเลยครับ เหมือนกับการที่นางขอไปแต่งงานใหม่ ก็จะได้โอกาสที่ได้ลูกที่เป็นโรคคือ 25% นะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงถูกต้องนะครับ โอกาสที่ได้ลูกที่เป็นโรค cystic fibrosis เป็น 25% ส่วนข้ององูโอกาสที่สามีภรรยาคู่นี้จะได้ลูกที่เป็นฮีโมฟิเลียเป็น 50% ก็พิจารณายีนฮีโมฟิเลียกันครับ เป็น XH ใหญ่ Y cross กับ XH เล็ก XH เล็กนะครับ ก็มาจับคู่กันเป็น H ใหญ่ XH เล็กนะครับ XH ใหญ่ XH เล็ก แล้วก็ XH เล็ก Y XH เล็ก Y ก็จะพบว่า มีโอกาสที่จะเป็นโรคอยู่ 2 ใน 4 ก็คือ 50% นั่นเอง ดังนั้นข้ององูก็ถูกครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับ ข้อที่ผิดคือข้อขอไข่ครับ ทวนกันครับข้อนี้นะครับ ก็คือเราต้อง ควรจะวาดแผนภาพพันธุประวัติออกมาให้ชัดเจน จะได้รู้ว่า ใครเป็นโรคอะไรมีจีโนไทป์แบบไหน จากนั้นก็นำมาคำนวณจีโนไทป์นะครับ โดย นำเฉพาะโรคที่เราสนใจมาคำนวณครับ ถ้าเป็นพาหะแสดงว่าจีโนไทป์ต้องเป็น heterozygous นะครับ ถ้าเป็นออโตโซม นะครับ แล้วก็ยีนที่เป็น X link เพศชายก็จะมี X แค่แท่งเดียว ดังนั้นถ้าเป็นโรค ก็คือมียีนด้อยบนโครโมโซม X ทันทีนะครับ ส่วนผู้หญิงถ้าเป็นยีนบนโครโมโซม X นะครับ ก็จะคิดคล้ายๆกับออโตโซมเลยนะครับ เนื่องจากว่าผู้หญิงมียีน X ทั้งหมดมีโครโมโซม X 2 แท่งนั่นเองนะครับ ข้อนี้จึงตอบว่าข้อขอไข่ผิดนะครับ